อ่าวันนี้นะครับ วันนี้เราจะมา ไดคัตภาพเนาะ มีตัวอย่างในเอกสารให้แล้วนะครับ มีรูปตัวอย่างให้นะครับวันนี้วันนี้ นะส่วนสองรูปนี้เป็นงานที่ต้องทำส่ง เดี๋ยวเปิดโปรแกรมเลยเนาะเปิดโปรแกรม Photoshop ขึ้นมานะครับ ตรงนี้จะเป็นขั้นตอนเวลาทำนะครับถ้าใครไม่ทันยกมือถามหรือว่าดูจาก ตรงนี้ได้นะฮะละ ทำมาให้แล้วเรียบร้อยเดี๋ยวเปิดรูปนี้ขึ้นมาเนาะ ใครเปิดไม่ได้บ้าง ยกมือเลย เปิดรูปเสร็จปุ๊บ Copy Layer มากด Ctrl J เห็นไหมจะได้ Layer หนึ่ง ได้หรือเปล่า อ่าเครื่องมือวันนี้ที่เราจะใช้นะครับ นี่เลยอันที่สี่ Quick Selection Tool ไอ้ Quick Selection Tool คืออะไร ก็เราจะทำการ ตีลาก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  ลากตามนี้จะเป็นเส้นปะ อ่าเดี๋ยวลองกดดูเนาะอ่ากดแล้วก็ลากเลยครับเห็นไหม เห็นไหมเห็นไหมใครได้หน้าตาแบบนี้บ้าง Quick Selection Tool เนี่ยก็จะมี บวกกับลบเนาะบวกก็คือการเพิ่มรอยเส้นปะลบก็คือเส้นปะที่มันเกินออกไปตรงนี้เรากด เอ แอล ที Alternate นะค้างไว้ กด Alternate ค้างไว้ปุ๊บแล้วเราก็ลบมันจะเป็นเครื่องหมายลบเราก็ลากลากตรงนี้ ลองลากดูสิใครหายบ้างหายไหมฮะมีใครหายนี่จะเป็นอย่างนี้จะได้ขอบทุบมาแล้ว ต่อไปตรงนี้กับตรงนี้ เราลองดูนะฮะกด Alternate แล้วก็ ลากเมาส์ จะต้องมีขอบเส้นปะอยู่ระหว่างแขนตรงนี้นะครับ อ่าเพราะตรงนี้เราไม่ใช้เดี๋ยวจะได้คัดออกมานะอ่าลองดูซิ ใครได้ตามแบบนี้แล้วบ้าง ได้หมดทุกคนแล้วนะ ส่วนตรงแขนนะครับเราก็กด Alternate ค้างเหมือนเดิม เห็นไหมฮะ กด Alternate ค้างเหมือนเดิม เครื่องหมายจะกลายเป็นลบ แล้วเราก็ลากเหมือนเดิมครับ เห็นไหมฮะไปละ อ่า แค่นี้ เราก็จะได้เกือบทั้งคนละทั้งทั้งหมดได้ทุกคนแล้วนะฮะ ครับต่อไป ให้กดที่ Add Layer Mask เห็นไหมฮะเมื่อวานจำได้ไหมอยู่ตรงไหน นี่นี่อยู่ตรงนี้ฮะ นี่ นะ ถ้ากด Add Layer Mask จะได้ แบบนี้ปิดตรงนี้ด้วยนะ ใครได้แบบนี้บ้าง ต่อไปครับต่อไป ต่อไปให้คลิกขวานะครับที่ตรง Layer Mask ตรงนี้นะฮะเห็นไหมฮะ คลิกขวาแล้วกด Define Mask นะครับ ปรับตรงนี้ให้เป็น Overlay นะครับ อ่า แล้วก็ Smart Radius ครับ เพิ่มตรงนี้ให้เป็น หนึ่ง Radius เพิ่มเป็นหนึ่ง เห็นไหมครับมันจะมีผมที่ มันยังไม่ทะลุอยู่ข้างในเห็นไหมฮะตรงนี้ เห็นไหม เราก็ระบายเข้าไปครับ เห็นไหมครับผมมันมันมันมีพื้นหลังติดมาอยู่ เราก็ระบายเลยฮะระบาย ระบายระบาย นั่นผมมันจะชัดขึ้นนะเห็นไหม ระบายตรงนี้แล้วก็ระบายเข้าไป นั่นเห็นไหมฮะ ตรงไหนที่เป็นผมที่มันมีพื้นหลังติดอยู่เราระบายให้หมดเลยฮะ ใครบอกเรารีทัชไม่เนียนแหมเนียนจะตายเห็นไหม ต่อไป ให้เลือกตรงที่ Output to เห็นไหมฮะ Layer Mask ให้เปลี่ยนเป็น New Layer เปลี่ยนเป็น New Layer เสร็จกดโอเคครับ น่าจะได้มาแล้วเห็นไหม ใครที่ได้แบบนี้แล้ว ให้สร้าง layer เปล่าขึ้นมาหนึ่งอัน Create New Layer เห็นไหมครับอยู่ข้างถังขยะที่มุมขวา จะได้ layer สองขึ้นมา เห็นไหมฮะ ให้เท สีสีอะไรก็ได้ครับตามใจ เทไปเลยอ้าว เทสีเสร็จปุ๊บให้ดึง layer สองลงไว้ข้างล่างใต้รูปที่ layer หนึ่ง copy นี้นะฮะ เห็นไหมครับจะเห็นว่าเรา ไดคัตมา ละเอียดหรือเปล่าเนาะ เอาต่อไปนะครับ ใครที่ยังว่า รูปเรายังไม่ละเอียดพอนะฮะ ให้กดที่รูปตรงนี้นะฮะกดให้ให้มีกรอบสีขาวๆตรงนี้นะครับแล้วมาที่ layer แล้วก็ไปที่ Matting มันจะมันจะ match สีให้ตรงนี้อีกทีหนึ่ง พอดีมัน ไอใช้ matting และ color ไอ ตัว manage สีนี้ไม่ได้นะฮะ เราใช้ define แทน เห็นไหมฮะ กด จะได้ หนึ่งพิกเซลเราปรับจากเลขหนึ่งเป็นสองร้อยเลยครับ มันจะละเอียดขึ้นมา มันจะได้มาอีกนิดนึงแต่จริงๆเราต้องใช้ ไอ้ตัวเนี้ยฮะ แต่ว่ามัน ใช้ไม่ได้ เดี๋ยวเรามา refine mask ใหม่อีกรอบหนึ่ง นะ ระบาย แล้วเรากด โอเคเลยไม่ต้องเลือก new layer มาไอ้ new layer แล้ว แล้วคราวนี้เรากดที่รูปนะฮะ มันจะได้เหมือนเดิมตรงนี้ แล้วเรามา กดที่ layer matting เห็นไหมฮะจะได้แล้ว กดแล้วปรับเลยฮะ เห็นไหมครับ ดูสังเกตดูสีนะฮะสีผมตรงนี้เราทำมาเป็นอย่างนี้ แล้วก็ปรับมาเลยฮะ จะละเอียดขึ้นชัดขึ้นกว่าเมื่อกี้เนาะ ไม่ได้มีไหมครับ เดี๋ยวเดี๋ยวทำใหม่เดี๋ยวทำใหม่นะทำใหม่ เอาเอาแต่แรกเลยนะ แต่แรกเลยรูปมาเป็นอย่างนี้ใช่ไหม เรากด Ctrl J Ctrl J เสร็จ Pick Selection Tool ลากเสร็จกด Add Layer Mask ใช่ไหม ได้ละ แบบนี้ แล้วก็มาที่ Layer Mask คลิกขวา Refine Mask แล้วก็กด Smart Radius ตรงนี้อย่าลืมเลือกนะครับ Overlay นะ กด โอเคนะครับไม่ต้อง New Layer Mask นะฮะไม่ต้อง New Layer แล้วไม่ต้องเลือกตรงนี้ละ กดโอเคเลย ครับ แล้วเราก็สร้าง Layer ใหม่ขึ้นมา เทสีลงไป เลื่อน อ่าสีมันจะประมาณอย่างเงี้ยมันจะ มันจะยัง ไม่ไม่ละเอียดใช่ไหมฮะเรามาที่ layer เอ้ย กดกดที่รูปก่อนนะฮะกดที่รูปแล้วก็มาที่ layer matting เลือก color ปรับเห็นไหมฮะ เห็นไหมฮะ อ่าปรับเสร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ กดโอเค อันนี้นะใครทำเสร็จแล้ว save เป็นไฟล์ พี เอส ดี แล้วก็ JPEG เหมือนเดิมนะฮะ ใส่ แล้วก็โพสต์ลงในกลุ่มเลยเนาะใครที่ส่งรูปเข้าไปแล้วนะครับเปิดรูปคุณป้าที่กำลังทอผ้าเลยนะฮะ หลังจากนี้นะฮะ ลงมือทำเองนะครับที่สอนไปเมื่อกี้ เอาให้เนียนแบบนี้นะ มีตัวหนังสือนะครับใส่ตัวหนังสือเข้าไปด้วยนะครับ อ่า นี่นะตัวหนังสือผมก็เอาไปให้แล้ว ไดคัตออกมาใส่นะฮะเห็นไหมนี่ก็ไดคัตมา ไม่ได้พิมพ์ใหม่ นะเป็นไงฮะ เนียนไหมครับนี่เนียนกิ๊กเลยใช้ได้นะ สามเหลี่ยมนี้ เอาเข้าไปอีกนิดนึงกำลังดี เนี่ย หมวกหมวกคุณ คุณพี่ หมวกคุณพี่มีนะดูดูนะจะมีหมวกเห็นไหมมีดอกอยู่หายไปนิดนึง อ่าสองเก็บรายละเอียดดีแต่ว่าต้องใช้ ความนิ่งของมือหน่อยเนาะเห็นไหมเป็นหยักเป็นหยักหมดแล้วนะเฮ้ยออมทำดีมากเลยอ่ะสวยเลยนะใส่พื้นหลังได้สวยดีภาพมันเด่นดีเหมือนเหมือนเหมือนปกหนังสืออ่ะโอ้สุดยอดเลยครับนี่ แต่ว่าไม้หายไปนะฮะจะมีไม้ข้างบนนิดหน่อย เราจะทำ อันนี้อีกรอบหนึ่งนะ อันเนี้ย แต่พรุ่งนี้ เราจะต้องคิดแบบเองนะ วาง layout วาง layout เองวางตัวหนังสือเอง หา อย่างอื่นมาแต่งเติมใช้พื้นหลังใช้อะไรไม่ต้องทำแบบนี้นะ เห็นไหม พี่ พี่เอ็มพี่เอ็มบอกมา เขาทำมาเป็น pattern เดียวกันเลยเนาะมีแบบอิสระแบบแนวไหมคะ น่ะพรุ่งนี้เดี๋ยวสอนทำ สอนทำโลโก้เสร็จ แล้วก็ทำอันนี้นะไอ้เฮ้ยคนนี้มายังไงวะเนี่ย แล้วก็เราทำอันนี้อีกรอบนึงนะ Save พี เอส ดี ไว้ด้วยพรุ่งนี้จะได้ไม่ต้องมาไดคัตใหม่ใครที่ไดคัตไม่ละเอียดอ่ะ แล้วก็ เดี๋ยวจะมี พวกเสริมให้เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ มีเวกเตอร์มาให้นะมีหลายมีหลายแบบนะเวกเตอร์ได้พรุ่งนี้จะมี brush มาให้แล้วก็เวกเตอร์มาให้นะ brush ก็เอาโหลดลงไปในเครื่องเนาะเนี่ยเวกเตอร์ก็จะเป็น ตัวแยกออกมานะฮะเห็นไหมฮะเดี๋ยวดูนะฮะ ตอนนี้จะเป็นรูปคนถือดาวเห็นไหม อ่าเดี๋ยวเราปิดก่อนนี่ก็จะเป็นคนถือดาวแค่คนเดียวเลือกใช้ได้ นี่ก็จะเป็นน้องผู้หญิงเห็นไหมเราเอาไปใช้ได้นะครับ เวลาเราจะเอาไปใช้ก็ไม่ยากเลยแล้วก็ กดเหมือนเดิมเดี๋ยวดูนะ เราไปใช้เราก็ดึงเลยป้าง เราก็แค่ดึงมาใช้แค่นั้นเอง เราก็วางตามใจเลยอยากได้ยังไง เห็นไหม รูปนี้จะเป็นหยดน้ำ ที่จะเอามาใส่ ใครอยากทำเป็นหยดน้ำแล้วก็เอามาใส่ได้ก็ดึง เห็นหรือเปล่า ใส่ในตัวหนังสือได้นะนี่ ส่วน brush tool เนี่ย brush tool มีเยอะนะ เนี่ยจะมีประมาณอย่างเงี้ยให้เราแต่ง พรุ่งนี้ ออกแบบมาคิดมาในหัวมาเลยหรือว่าจะวาดมาจากบ้านก็ได้ แล้วเราก็มาทำแต่ว่า ต้องเกี่ยวกับ คุณยายกำลังทอผ้า ไม่ใช่คุณยายสิคุณพี่แต่เขาจะโกรธเรา เนี่ยต้องเกี่ยวกับตรงเนี้ย นะเพราะว่าเขาจะเอาไป ทำเป็น ลายเส้น เนาะ